คันนี้คือกระบะตัวถังเหล็กมาตรฐานจากอู่ช่างหล้า เรามาดูกันว่าลูกค้าคันนี้เขาสั่งทำอะไรเป็นพิเศษบ้าง เริ่มกันที่ตัวถังกันเลยดีกว่า ตัวถังมีความยาวอยู่ที่ 660 เซนติเมตร กว้าง 235 เซนติเมตร สูง 210 เซนติเมตร แผงหน้านะคะ แผงหน้าจะเป็นแผงหน้าเหล็กพ่นสีขาวฮีโน่ทั้งคันนะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง
Wow.
ขอบล่างกระบะเราหุ้มสแตนเลสให้ ส่วนข้างกระบะสามารถเปิดได้4ด้าน เปิดท้ายได้1บาน แล้วก็เรามีราวผ้าใบสแตนเลสให้ ส่วนทางคอกจะเป็นคอกแป๊บสแตนเลสนะคะ พร้อมคานกลางสแตนเลสทั้ง2ด้านนะคะ ด้านท้ายกระบะนะคะ เราหุ้มขอบล่างสแตนเลสให้ แล้วก็หุ้มขอบตรงที่วางรางรถไฟให้นะคะ แล้วก็พร้อมเสริมโครงท้าย2ชั้นนะคะ มีราวกันสะบัดให้ด้วย แล้วก็ลงมาด้านล่างค่ะ จะมีไฟท้าย LED ไฟถอยก็เป็นไฟถอย LED เหมือนกันนะคะ สว่างทุกงาน เรามาดูด้านหน้าของรถบรรทุกคันนี้กันเลยดีกว่า มีกันชนหน้าต่อย้ำหมุดต่อย้ำยื่นนะคะ เสริมชายล่างกันชนอีก2เส้นนะคะ มีตะแกรงไฟเลี้ยวให้นะคะแล้วก็มาตรงกระจกค่ะ
Wow.
เราทำเป็นขากระจกสแตนเลสนะคะ มีกรอบกระจกสแตนเลสให้ทั้ง2ด้านนะคะ ตรงประตูค่ะ ตรงประตูจะมีคานบันไดเสริมด้านล่างให้นะคะเรามาดูด้านบนแล้วค่ะ ด้านบนจะเป็นหมวกหลังคานะคะ ตรงหมวกเราจะหุ้มด้วยสแตนเลสนะคะ แต่งเลสนิดหน่อยนะคะ แล้วก็มีไฟ LED ตรงหมวกด้วย แล้วก็หลังคาผ้าใบสแตนเลสให้แบบนี้เลยนะคะ รถคันนี้มีของตกแต่งอีกเพียบเลย ที่ยังไม่ได้บอกให้กับลูกค้านะคะ ตามคลิปนี้เลยค่ะที่ลูกค้าจะได้นะคะ เป็นไงบ้างคะ กระบะมาตรฐานจากอู่ช่างหล้าสีขาวทั้งคันแบบนี้สวยไหมคะถ้าใครสนใจแต่ไม่รู้จะเริ่มงานตรงไหนนะคะ มาปรึกษาเราได้นะคะ และนี่แหละค่ะ กระบะตัวถังเหล็กมาตรฐานจากอู่ช่างหล้า